สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อาจารย์ชัยธรออนทัวร์ในรายการสมบัติผลัดกันชมครับวันนี้จะพาท่านเนี่ยนะครับได้มาพบกับโครงการอาคารพาณิชย์ที่น่าสนใจมากเลยราคาไม่แพงนะครับถ้ามีเงินพร้อมก็ราคาซื้อก็น่าลงทุนนะครับแต่ถ้าเงินไม่พร้อมคุณจะเช่าไว้ก่อนก็น่าสนใจอีกเหมือนกันนะครับโครงการทั้งหมดนี้มีประมาณสองเฟสด้วยกันนะครับเฟสที่หนึ่งก็ไว้สำหรับที่ท่านซื้อทำมาหาได้เลยนะครับสองถ้าท่านยังไม่พร้อมก็มาเช่าที่เฟสสอง ราคาตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะครับใครที่มีเงินมากและเพียงพอก็ซื้อสดไปเลยครับราคาเริ่มต้นที่สามล้านเก้าซึ่งปกติสี่ล้านกว่าเลยนะครับหรือถ้าเงินตอนนี้ยังไม่เพียงพอก็มาเช่าไปก่อนนะครับ สร้างใหม่เนี่ย สามสี่ ล้านเนี่ยแต่ให้เช่าเพียงเดือนละหมื่นห้าเท่านั้นเองนะครับมาคุ้มมากดีกว่าไปอยู่คอนโดดีกว่าไปอยู่อพาร์ตเมนต์นะครับซึ่งอยู่แล้วทำมาหากินไม่ได้แต่ที่นี่พักอาศัยด้วยทำมาหากินได้ด้วยใน ลักษณะโครงการของอาคารที่นี่เองเนี่ยนะครับพื้นที่สิบห้าตารางวานะครับสามชั้นพื้นที่ใช้สอยเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรทุกชั้นเลยนะครับก็จะมีห้องน้ำให้ทุกชั้นเลย คุณก็จะตกแต่งตามอัธยาศัยได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่อยู่ในเขตชุมชนนะครับแล้วก็รอบๆข้างชุมชนนี้ก็มีคนพักอาศัยเป็นหมื่นคนเลยทีเดียวอยู่ใกล้ๆกับสน.หนองจอกนี่นะครับคุณมาที่นี่คุณจะเห็นอาคารสร้างใหม่ที่เอ่ออยู่ทางด้านหลังผมเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนี่นะครับหน้า อาคารเนี่ยหันไปทางทิศเหนือนะครับก็คือว่าได้ร่มไม่ร้อนเวลาขณะนี้ก็ถือว่ามีแดดแต่แดดไม่ร้อนนะครับแล้วก็ทิศหลังบ้านคือทิศใต้ ซึ่งโดยหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับบอกว่าปีหน้านะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยาวไปถึงอีก ยี่สิบ ปีนะครับเป็นทิศเก้าที่เป็นทิศมงคลนะครับสำหรับตรงนี้นี่ก็ได้เป็นโอกาสแล้วก็โชคดีถ้าใครอยากจะทำมาหากิน นะครับแล้วก็ให้อยู่แล้วเฮงรวยปังที่นี่เป็นคำตอบให้กับพวกคุณเลยว่า ตรงตามหลักฮวงจุ้ยในทิศเก้านะครับราคายังต่อรองได้อีกนะครับถ้าใครสนอกสนใจติดต่อกับอาจารย์ได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สอง เก้า หนึ่ง สี่ สอง แล้วพบกันใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ